โอ้พี่น้องหลังฝนตกระบาดนี่พี่น้องผม มาแล้วครับพี่น้อง หลังฝนตกมาสองแปดนิดนึงครับพี่น้องโอ้ สวัสดีครับพี่น้องและก็สวัสดีไปยังหน้าหน้านักตกปลาทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้ สำหรับมื้อนี้ผมพาพี่พาน้องมาเปิดหมายใหม่ได้ครับนะ <laughs> หมายที่ว่านี่หมายของสี่ของหลวงครับผม จริงๆนี่ไม่ได้ตั้งใจสิมาลงหมายนี่นะครับก็คือสิไปลงข้างนอกครับผม ก็คือมาตามหมุดของ มีหน้าหน้าในกลุ่มนะครับผมปักหมุดมาผมก็เลยตามหมุดมันมาแต่ปรากฏว่ามาถึงแล้วฝนมันตกครับผมก็เลยขับรถเลาะคลองมาเรื่อยๆสุดท้ายนี่ก็เลยสิมาจอดหลบฝนอยู่นี่ครับ ใต้ ทางด่วนทางมอเตอร์เวย์ทางหมายเลขเก้านี่ครับผม มาจอดอยู่นี่ก็เลยเห็นหมาย ทรงคืออยู่ก็เลยสิ ลงเบ็ดครับเพราะว่าฝนมันตกอาศัยหลบฝนน้ำแล้วก็ตกป่าไปน้ำเนื้อหน้าครับผม <laughs> จักสิเป็นเรื่องไหนพวกครับตกป่ามันฝนตกอ่ะ ก็เดี๋ยวสิให้พี่น้องไปเบิ่งสภาพหมายของเฮามันนี่กันก่อนครับผมว่าสภาพหมายของเฮามันเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมสภาพหมายกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องสภาพหมายของเฮามันนี่ครับผม กะสิอยู่ใต้ทางด่วนหมายเลขเก้าพอดีเลยครับผม ตอนนี้ฝนยังตกอยู่นะครับก็อาศัยมาหลบฝนพร้อมกับลงเบ็ดพร้อมเลยครับผมเนี่ย คือที่เฮาสิลงไงนี่ครับผม อยู่ใต้ทางด่วนหมายเลขเก้าเลยตอนนี้ฝนยังตกอยู่นะครับเห็นบ่เลย <laughs> ก็อาศัยหลบฝนเพราะกับลงเบ็ดพร้อมครับผม แต่ตอนนี้ผมก็เตรียมเบ็ดเตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เพื่อว่าให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มลงเบ็ดสุดแรกกันเลยครับผม ตายตายตายพี่น้องเลย ฝนตกแห้งขนาดเลยครับผม โอ้ตายแล้วพี่น้อง เบ็ดเราพี่น้องเลยอาบน้ำเลยโอ้ยเซ็งหลาย กำลังลงเมื่อกี้นี่ ได้อาบน้ำฝนเลยเบ็ดผม ตาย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  เดี๋ยวเขามาเบิ่ง ส่วนผสมเหยื่อที่เขาสิใส่ตกป่ามื้อนี้กันครับผม มื้อนี้ผมสิใส่สามตัวนี่นะครับเด้อ ก็คือมีมาซ้ำนี่ก็สิใส่แค่นี้แหละครับผม ก็เดี๋ยวเขาไปผสมเหยื่อกันเลยครับผม มาครับพี่น้องมาผสมเหยื่อที่เขาสิใส่ตกป่ามื้อนี้กันครับผม มาหาเขาสิใส่สูตรไหน ตัวที่หนึ่งครับผมกับผมแกะไส้ในแล้วนะครับเป็นรับระเบิดครับ แต่เดี๋ยวเหลืออยู่หน่อยหนึ่งเดี๋ยวผมใส่หมดเลย อันนี้ผมแกะไส้ไปก่อนหน้านี้แล้วครับ มื้อนี้ก็เหลือสำนีก็ใส่หมดเลย ส่วนที่สองครับผม จะเป็นปังมอกกิดเนาะครับเนาะอันนี้ใส่บ่หมดนะครับอันนี้แกะไส้ไปแล้วเหมือนกันครับผม ใส่ไปจักครึ่งหนึ่งครับเพราะครับผม ใส่บ่หมดอันนี้ ก็เหลือไว้อยู่หน่อยหนึ่งครับผมใส่ไปสักครึ่งเดียวเพราะ อันส่วนที่สามก็ เป็นผงไผ่เขียวด้วยครับ กับผมก็ใส่ไปสักครึ่งหนึ่งอันนี้แค่ใส่ไปแล้วด้วยกันครับผม แต่ใส่บะมดอันนี้ ใส่มันหอมนะ เดี๋ยวไว้จักหน่อยหนึ่งครับผม กับที่เหลือเข้ากับคลุกเข้าให้เข้ากันครับผมกับผสมน้ำนาไม้ตกเลยมื้อนี้ แล้วก็ไปค่อยรุ่นกันว่า เหยื่อของเฮามื้อนี้สีทำงานบ่หลังฝนตกกันนะ <laughs> เมื่อกี้เนี่ยฝนตกแห้งขนาดนี้ครับผม โอเคครับผมคลุกเข้าให้เข้ากันประมาณนี้ครับผม ที่เหลือก็ผสมน้ำนาไม้ตกเลยครับมันประมาณก็ค่อยว่ากันอีกเรื่องนึงเนาะครับเนาะ <laughs> เดี๋ยวไป รอรุ่นกันเลยครับผม เมื่อกี้ฝนตกไปชั่วโมงกว่าครับพี่น้องโอ้ตกแห้งขนาดเลย ลงเบ็ดเสร็จปุ๊บฝนตกกระหน่ำอย่างแห้งเลยโอ้เจ๊งไหลแล้วตอนนี้ลงเบ็ดชุดใหม่ไปแล้วครับผมลองเบิ่งหลังฝนตกตกไปชั่วโมงกว่า ตอนนี้นี่ บ่ายโมงสิบห้านาทีแล้วครับพี่น้องสุดแรกที่เขาลงเบ็ดเนี่ยประมาณเที่ยงครับ ตอนนี้บ่ายโมงสิบห้านาทีแล้วครับผมตกไปชั่วโมงกว่าเลยเดี๋ยวมาลองรุ่นกันเบิ่งครับว่า หลังฝนตกเนี่ยที่นี่ปลายังกินเบ็ดเท่าแน่ครับผมสำหรับการมาเปิดไม้ใหม่เมื่อนี้ อุปสรรคใหญ่หลวงขนาดอ่ะลุยกันต่อครับผม ปลาพัน มาแล้วครับพี่น้อง หลังฝนตกมาสองแต้มติดเลยครับพี่น้องโอ้ทั้งปลาลิ้นปลาตะเพียนครับผมเอาครับลุยกันต่อพี่น้องแบบนี้รุ่นยาวๆครับผม สภาพหลังฝนตกในเปียกเฉอะแฉะขนาดพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่งสภาพไม้ของเขาเมื่อนี้ก่อนครับผม โอ้เละตุ้มเป๊ะเลยอ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งสภาพไม้ครับ เบิ่งครับพี่น้อง สภาพหมายของเราเนี่ยโอ้เปียกเฉอะแฉะขนาดเลยผม น้ำก็ขุ่นแดงขนาดเลยครับ โอ้เละตุ้มเป๊ะขนาดมื้อนี้ครับผม โอ้ อุปสรรคหลายขนาดเลย แต่ว่าได้สองแต้มแล้วเมื่อกี้นี่ครับผมโอ้หมานเฉย ได้สองแต้มก็ดีใจแล้วครับผมหลังฝนตกอ่ะเดี๋ยวลุ้นกันต่อครับผม โอ้พี่น้อง หลังฝนตกกระบาดนี่ตัวนี่ครับผม ปลาตะเพียนแพ็คคู่เลยครับผมโอ้ มัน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 ลุงกันต่อครับผม แดงนี่เป็นปลาเน้นครับพี่น้องโอ้ใส่ทอดกรอบครับผม โอ้ ปลานิลไว้อีกเต็มครับพี่น้องครับผมโอ้แถวนี้ก็มีปลานิลด้วยนี่ ปลานิลใส่ทอดกรอบครับผมลุยกันต่อครับ อันนี้แพ็คคู่เลยพี่น้อง กินแห้งแห้งว่ะ จะไปเป็นปวดปักเลยโอ้แพ็คคู่ครับผมมันมาครับ โอ้ มาอีกแต้มนะพี่น้องสองตัวนั้นยังไม่ได้เก็บอยู่โอ้โห ของแท้ด้วยนี่ครับฟ้าหลังฝนนี่มันสุดยอดแบบนี้นี่เอง สุดยอด อันนี้น้อยแพ็คคู่เลยครับพี่น้องไม่ว่าดึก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 อยู่โอ้โห เกียร์เซลงานอยู่ครับพี่น้อง เก๋นี่อย่างที่น้ำตื้นๆนะครับดึงขึ้นมาแต่พุทพ้นน้ำเลยมันใส่น้ำตื้นๆครับโอ้มันมาครับ กินอย่างแห้งพี่น้องตัวน้อยเดียว ปลาตัวน้อยไม่แก้วพี่น้องกำลังลงไปเมื่อกี้นี่เหยื่อมาให้แตกอยู่ ประมาณครับผม ปลาตัวน้อยเดียวแห้งดีขนาดครับพี่น้อง ดูกันต่อครับผม ปลานิดน้อยไม่แต้มครับพี่น้องเก็บไว้ก่อนครับผม กินจนสนุกครับพี่น้องปลานิ้นตัวน้อยเดียว <laughs> กินแพงขนาดเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามโมงตรงแล้วครับพี่น้อง แต่เฮาลงเบ็ดหลัง ฝนตกนะก็ประมาณสัก บ่ายโมงกว่าๆเนาะครับตอนนี้ก็ บ่ายสามโมงตรงก็ใช้เวลาตกก็ ชั่วโมงกว่าๆเกือบสองชั่วโมงนะครับนะ เพราะว่าว่างานฝนตกแห้งขนาดเลยครับ แต่ว่าปลาก็ถือว่าโอเคอยู่ครับกินดีอยู่เพราะว่าหลังฝนตกน้ำทั้งขุ่นทั้งแดงครับผมแต่ปลาก็ว่าปลาก็คือกินดีเอาเรื่องอยู่ครับแต่มันเป็นพวก ปลานิลน้อยปลาตะเพียนน้อยเนาะครับเนาะ แต่ถ้าเกิดว่า อากาศดีๆบรรยากาศดีๆน้ำดีๆนี่เพราะว่า น้ำมาซ้ำน้ำมาลองใหม่อยู่ครับผมเพราะว่าขนาดฝนตกในปลายังกินดีอยู่ถ้าน้ำดีๆอากาศดีๆในบนนี้เนาะครับเนาะแต่เดี๋ยวผมให้พี่ให้น้องไปเบิ่งสภาพหมายโดยรวมอีกครั้งหนึ่งครับผม เพื่อหน้าหน้าท่านไหนอยากมานะครับผมเดี๋ยวไปชมสภาพหมายโดยรวมกันกันครับผม นี่ครับพี่น้อง สภาพไม้โดยรวมของเขา จุดที่ผมลงก็จะอยู่หน้าบริษัท ชาบูเชนอะไรนี่แหละครับผมนี่แหละจุดที่ผมลง ก็คือข้างหลังจะเป็นบริษัทนี่ ส่วนจุดที่เขาลงนี่คืออยู่ใต้ทางด่วนนี่ครับ นี่ครับ สภาพไม้โดยรวมก็คือเอารถมาจอดอยู่ใต้ทางด่วนก็ได้ครับผม พื้นที่ตกกัน มีเยอะอยู่ครับผมเนี่ยอยู่ใต้ทางด่วนเนี่ย ใครมักชิวๆนี่เหมาะเลยครับผม บรรยากาศก็ร่มเย็นสบายครับผม ใครอยากมาก็แนะนำเลยเด้อครับเด้อ อยู่ใต้ทางด่วนคลองสี่ครับผม แต่ว่าจุดที่ผมลงมาพี่ อยู่ข้างนอกพี่ครับผมเพราะว่า ผมถ่ายคลิปเนาะผมก็สิต้องการแสงจักหน่อยนะครับผมแต่คือจุดที่ผมลงก็สิอยู่นี่ครับผม แต่ เดี๋ยวเขาตกต่ออีกจักหน่อยครับผมเพื่อมีผลงานเพิ่มเติม สภาพไม้โดยรวมเขาก็ประมาณนี้ครับผม โอ้ย อย่างนี้ ว่าสิตัวเป็นโลกคนแหละ เจอเจอตั้งเบ็ดลากไปปัดไปหมดโอ้ เดือดตาย มาอีกเรื่องครับพี่น้องดึงกินตลาดตาเลยครับผมโอ้โหลุยกันต่อครับผม ล้างก้มสิก้มสิทิศนี่แหละพี่น้องเลย สะดุ้งเลยเมื่อกี้ปลาเต้นได้เดียวโอ้โหกินเจอใครไม่งงปักเลย ปลาตะเพียนน้อยครับผมเออ มาได้ปิ้งอยู่ครับไส้นี่ บ่ายสามมาเนี่ยแดดเริ่มออกแล้วครับผมแต่ว่าช่วงเที่ยงเนี่ยฝนตกกระหน่ำอย่างแห้งเลย พอบ่ายสามโมงกว่ามาแล้วนี่แดดออกแล้วครับผมอ้าวเดินกันต่อครับผมยังพอมีเวลาอยู่ อันนี้น้อยมีแต้มครับพี่น้อง เก็บไปก่อนครับผม นี่ไส้ดีขึ้นมาแน่ครับผม ส่วนมากมีตัวน้อยๆครับผมเก็บไปก่อนครับผม ปลาตะเพียนไส้ปิ้งเกลือครับพี่น้องโอ้โห ว่ากินจัดอยู่ครับผมมาเรื่อยๆเลยป่ะ มีไซนี่เนี่ยแม่เนาะครับเนาะโอ้โหไซนี่ก็ใครอยู่ บางอันมันมีแต่ตัวน้อยๆไซนี่ก็ยังใครอยู่เนาะครับผม ดูกันต่อครับผม แกคู่พี่น้องปลาตะเพียนไส้งานอยู่ครับผมปลานี่ตัวน้อยเดียว ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสี่โมงแล้วครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ผมก็คงสิขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้เนาะครับเนาะ แต่สำหรับการมาเทศหมายของสี่ของหลวงของเขาในมื้อนี้ก็ถือว่า มีผลงานมาฝากพี่ฝากน้องพอสมควรนะครับเนาะ เพราะว่าเขามาตกตอน หลังฝนตกนะครับเนาะมื้อนี้ฝนตกแห้งขนาดเลย ตกเป็นชั่วโมงเลยนะครับผม แต่ว่าพอหลังฝนตกเนี่ยผมลองลงเบ็ดลงเบิ่งปลาโคตรเผาโอ้โห ปลากินเบ็ดเขา โอ้กินจัดเอาเรื่องเลยครับผมแต่เสียดายมันอาจจะ เป็นไส้เล็กไปหน่อยเนาะครับเนาะ อาจจะไส้โบโบ้บ่ค่อยมีครับผมส่วนมากเป็นปลาตะเพียนกับปลานิลน้อยครับผม ก็บ่น่าเชื่อครับผม ว่าคลองสี่คลองหลวงนี่สิมีปลานิลเยอะขนาดนี้ครับผมเพราะว่าผมบ่เคยมาลงจักเทื่อ ส่วนมากอะถ้าเป็นพวกปลานิลน้อยก็จะเป็นลงคลองสองเนาะครับเนาะ สำหรับคลองสี่นี่เพิ่งมาลงครั้งแรกครับผมโอ้โหบ่น่าเชื่อว่าหลังฝนตกเนี่ยสิมีปลากินเบ็ดเท่าไหร่ขนาดนี้ครับผมเดี๋ยวเราไปชมผลงานของเฮามื้อนี้กันก่อนครับผมว่ามีความหมายมาฝากพี่ฝากน้องขนาดไหนเดี๋ยวไปชมผลงานกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องผลงานของเฮามื้อนี้ เดี๋ยวมาชมผลงานของสี่ของหลวงของเฮามื้อนี้กันครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องผลงานของสี่ของหลวงของเฮาในมื้อนี้กะ โอ้ถือว่า หมานเอาเรื่องเนาะครับเนาะเพราะว่าเฮามาลงช่วงหลังฝนตก ปรากฏว่าหลังฝนตกมาลงเบ็ดเนี่ยกินจัดเอาเรื่องเลยครับผม ผลงานเฮากับประมาณนี้ครับผม สำหรับผลงานของสี่ของเฮาในมื้อนี้ก็ถือว่าหมานเอาเรื่องเนาะครับเนาะโอ้อาจจะเป็นเพราะปลาหลายหรือว่าเหยื่อเขาเด็ดกับพวกนะครับเนาะ <laughs> ก็เหยื่อสูตรที่ผมผสมให้เบิ่งนั่นแหละครับผมใส่แค่สามอย่างเนาะ โอ้บ่น่าเชื่อครับผมหลังฝนตกนี่ บ่น่าเชื่อว่าสิมีปลากินหลายขนาดนี้โอ้สงสัยเหยื่อเขาเด็ดบ่ <laughs> หรือปลาของสี่มันหลายบ่ฮู้ครับผมเพราะว่าผมบ่เคยมาลงจักเทื่อนะครับเนาะ โอ้ครั้งแรกมาลงนี่โอ้โหกินจัดเอาเรื่องเลยขนาดหลังฝนตกแห้งเลยนะครับผมโอ้ ไม่ใช่อุปสรรคเลยโอ้โหสุดยอดเลยครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็คงจะต้องขอตัวลาพี่ลาน้องไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับเนาะ ก็ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมถ้าหน้าๆเพื่อนไหนชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจผมโจ้คนพากินเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราก็เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผมส่วนจะเป็นที่ใดหรือหมายใดก็รอติดตามรับชมกันต่อไปสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ